ไอ้เท่ง กูพูดกับมึงหลายครั้งแล้ว มึงไม่ต้องอยู่กับพวกเรา ขัดใจอยู่ประจำ ขัดใจย้อน ไอ้หนูนุ้ยมึงไปเอามา
ครับ
เดี๋ยวนี้ได้มาตั้งขวดแล้วมากินลุงเล่ครับ มากินลุงเล่ แก้วไม่ได้ ไอ้ลูกศิษย์มันไม่เอามา ไอ้หนูนุ้ยมึงเอาแล้วเหรอ ทำไมกลมหนึ่งเหลือแค่นี้
ผมกันทีหนึ่งไม่ถึงกลม ไม่เยอะครับ คุณเอาแต่ครับ ต้องอย่างนี้สนุก เติ้นมองไอ้นี่แหละจัดได้เจ๋งจริงนะ ผมตามใจเติ้นจ่ายเลย ล้างลูกไก่ให้เขาเอา เมื่อผมล้างให้เติ้นโย ตามใจเหม็นปรือนี่ ผมเหมือนกันเนี่ยกับมาพวกราลอง
เหมือนกันอย่างไร
หนูนุ้ย อ๋อ พวกราลองเหมือน ราลองที่ผมเห็นแล้ว ผมว่ามันถามผมเลย ผมใส่ควันปลอมนี่ มันนึกว่าควันผมยัง แต่ควันปลาหน้าของมันหักเลย มันว่าพันพรือหลวงหนูนุ้ย แต่ว่าควันเติ้นไม่หัก อ๋อ ก็ผมบอกมันแล้ว ผมมันทำท่านั่งอยากกินราลองอยู่แล้ว ถึงมันกาเชื่อนี่กับผม เพราะว่าราลองรักผม อยากหลวงนุ้ย หลวงนุ้ยแบบนั้นแหละ แล้วถึงพวกราลองมันเห็นมันถามว่าทำพรือแต่ควันเติ้นไม่หัก กูว่าเลียเลย คนกันไม่รู้เลียหรือตาย กว่ารังกว่าไรก็เลียกันพี่ แต่ว่านั้นก็ต้องซื้อกะละไม้ แต่กูแหลงตั้งแต่หัวค่ำบอกเลยว่าล้าง ล้าง คนหญิงเรากันไม่ล้างอย่างนั้นแหละ ไม่หนุกมา แล้วถึงคนที่ดูถูกคนหญิงมันไม่เจริญ หันในบริษัทธรรมนุษย์ อยู่แต่แกกูกับประเภทแม่กูดีทั้งเพ ไอ้หนูนุ้ยพูดนัก ว่าไปตั้งนานไปที่ไปเท่ง ไอ้เท่ง มึงขัดใจกูเลย มึงอย่ามาอยู่กับพวกกูสิ
ติ๊บ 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 ไม่ต้องใช้เรื่องเรียนไอ้หนูนุ้ย มึงลองแล มึงรู้ไหม วันนี้ที่นกไอ้ปากเกี้ยวปลิดนั่นแหละเด็กกูว่ากว่าบ้าเลย
ไอ้หนูนุ้ยเหมือนล้านปูเลน คนไทยมึงรู้ไหมไอ้หนูนุ้ย แต่ก็ไม่ปักตัดดอน เพราะปูมเล่นอยู่แล้ว ไอ้เรื่องเกี่ยวแรงยังไม่รู้เกี่ยว กูโยขึ้นแล้วลาว ไปอย่ามาเล่นเรื่องนี้นะ จูรู้ไหมที่บ่าวพรหมแกดังจนตาย หนังละมุดไม่ดัง หนูนุ้ยไม่ดังก็จำใจไหม แต่แรกก่อนสมัยพระพุทธเจ้าก่อนไม่มีศาสนา พระเรื่องนู้นก็บูชาไอ้สัตว์นั้น ไอ้ที่พ่อพา ไม่เชื่อก็ไปแลที่วัดเจียกสงขลา สาวต้นพร้าวอัน สมัยก่อนพระพุทธกาลนั้นในโบสถ์ แต่ก็ไหว้ ก็ไหว้ไอ้พระพุทธหัวดอพี่ อันนั้นไอ้หนูนุ้ยมากไป ไอ้แม่ที่รุ่นมากันแล้วแม่ ไอ้เลื่อมก่อน อีนั่นเสียงว่าไอ้ลูกศิษย์ไอ้กินก็ไปครึ่งจอกแล้วตบเอาไว้หรือไปเลย
ติ๊บนะครับ นุ้ย นุ้ยรู้ไหมว่า รวยรื่น ชอบยุยงส่งเสริม ยุพ่อให้ด่าผม ดุผมทุกวัน แต่นุ้ยรู้ไหม พ่อเป็นก้างขวางคอผมอยู่ ถ้าไม่มีพ่อผมจะเป็นกำนันเสียเอง กำนันจันเป็นกำนันมากี่สมัย ที่ดินสาวนสักเท่าฝ่ามือก็เอาไม่ได้ ถ้าผมเป็นเองอย่างน้อยๆ ชุบมัน 4-5,000 ไร่แหละ เป็น 5,000 ไร่ดินสาวน ลุยแต่เม็ดในบ้านป่าไร่เรา ไม่ได้สักนิด แกไปเอาตามกองโตของเจ้าหน้าที่ที่ดิน รู้จักว่าไอ้คนหนึ่ง 50 ไร่พอ พ่อเกลียดผม รวยรื่นยุยงอยู่ประจำ แต่กับรวยรื่นพ่อรักเหมือนจะกลืนกิน โอ้ ได้เลย อีหลานรวยรื่น มันรู้จักให้เอาใจพ่อ พ่อเหนื่อยทำไรมันช่วยทำ เบอร์มึงไอ้เรื่องนี้ เดี๋ยวมึงตายก็เบี้ยแม่มึง แต่มึงก็ทำเลย แต่กำนันแกหัวใจตาย กำนันดีตาย คิดว่าแกพ่อคนในตำบลจริงๆ เป็นพ่อคน เป็นคนของคนทุกคน อีผู้ใหญ่ ถ้านั่งรู้ว่าไม่ได้ออกลูกนะ แต่ถ้ามึงเชื่อลุงเท่ง ไปแหลงกับนายอำเภอดี ไหว้ก็เสียโบคัดค้านนั้น ถ้าไม่ได้ออก ต้องดีกับคนทุกคนลูกเออ อันผู้ปกครองของคน ถึงแต่ว่าโบคัดค้านปราหนึ่งไอ้ไรอะ พระพุทธเจ้าจีนเขาเรียกเจ้าแม่กวนอิม ปราหนึ่งอันเรียกว่ากระจกเงาของชาติ อะไรไว้หลานพวงกูผิดมั่งว่าพรือกูกัน กูไปก็อยู่ที่นู่นกันแหละ เปรตอยู่วันนั้นเรื่องนั้น มันน่าจะตบปากมัน ตบ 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 นะครับ ตบ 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 ครับ ถ้าคุณตบไอ้เรื่องนี้ ต่อเช้าตื่นเข้าห้องน้ำเวลาตื่นอึเสร็จ ผมจัดการทำความสะอาดเอง ดับอีหลางวานไหนก็แล้วจะไอ้โครง กูไม่ว่าเล่นเคยลองแล้วแต่โครงมาโน่นหน่อย
ฮาเดไซยะ ไอ้มัจจุรันตาเร หนึ่ง สอง สาม สี่ ไอ้มัจจุเรลังคา หนึ่ง สอง สาม สี่ ไอ้มัจจุเรลังคา จังมีลอยไป ไอ้พวงมาลัยลอยมา ลอยมาแล้ว ลอยไป พวงมาลัยลอยมา น้องนก น้องนกไปพักผ่อนที่ใต้ร่มไม้ ไอ้หนูนุ้ย ไอ้เท่งหนูเนามันต่อลิเก พาไม่ได้ เราจะกินมันให้หมด เราจะเลี้ยงดูน้องนกเอง ไปพักผ่อนทางนี้ เราพามา เราจะว่าลิเกป่า เราชอบลิเกป่า เพราะว่านางเอกลิเกเมืองมันโกหกตอแหล เราอยู่ในป่าดีกว่า <laughs> มาเก่งมาก เย็ดแม่มเรียบร้อยแล้ว ว่าตายด้วยมึงกูว่าเป็นไหม ตายก็ตายพี่นุ้ย ไอ้จังตัวตายแล้วจังกันนี่ ว่าตาหมายได้ก็ได้ ว่าก็ตากา ให้จุดที่หนึ่งต้องบอกให้แท้ ยังมีแก่เอ้ยมารดน้ำมนต์
จะบอกให้คนเข้าใจ
เหตุมันนะ เหตุวันเหตุนันนา นันนานันนา ฮาเดสยาไอมันตุรันทาเรหนึ่งสองสามเตมันตุเรลังคาไอ สามเตไอมันตุเรลังคาจำพีลอยไปไอพวงมาลอยลอยมาไอเอลอยไปไอพวงมาลอยลอยมา อยากมาแล้วเว้ยอยากมาแล้วว่า นันนานันนา ฮาเดสยะไอมันตุรันตาเรหนึ่งสองสามเตไอมันตุเรลังคาหนึ่งสองสามเตไอมันตุเรลังคา มีลอยไปไอพวงมาลัยลอยมามาแล้วว่าลอยไปพวงมาลัยลอยมา หน้าที่ของมึงแล้วไอ้ดูด้วย ถ้ามึงว่าไม่ได้มึงตาย ไอ้เท่งอีหนูเดา ถ้าว่าไม่ได้มึงตาย กูอยากจะควังมึงว่าเรามาต่อลิเกป่าแต่ว่าได้กูสัญญาว่ากูจะปกป้องดูแลพวกมึงให้อยู่รอดปลอดภัยในป่าหิมพานต์ <laughs> ว่าเดี๋ยว ว่าก็ตาปีนุ้ย แล้วมึงว่าก็ตายด้วย เดี๋ยวกูว่าไม่ชอบเลย ไอ้อย่างเงี้ยกูว่า กูไม่อ่อนหวานสิลิเกป้ากูว่าไม่เป็นแต่ยายกูไม่ใช่เป็นลิเกป้าไอ้กูว่าไม่เป็นแล้วมึงนึกแรกที่เวลามึงติดเด้แล้วก็เจ้าเด้มาตามอย่างไรมึงว่าเป็นลิเกป้ามึงด่าไปเลยแล้วก็มึงว่าไปเลย เอ้ยว่าไปแต่ตาวันนั้นนี่ที่ก็มาตามเลยใครก็มาตวงเด้จ้านอนจะติดในเพจแต่เจ้าเด้มาเงินย้ำ
สำหรับท่านใดที่ชมช่องหนังตะลุงผ่านทางโทรศัพท์มือถือ เราฝากติดตามช่องของเราด้วยที่ปุ่มนี้นะครับ
นี่พี่ผมไม่ได้บ้าพี่ ผมไม่ได้บ้าผมสติสมประกอบ แค่ มีความรู้สึกแปลกๆเท่านั้นเอง แปลกอะไร ชื่ออะไรน้องบ่าว ผมชื่อแควดครับแรง ชื่อแควดเหรอ ชื่อแควดครับ ก็ชื่อหนักชื่อแกวด กูบอกเลยว่ามันบ้า มึงไม่เข้าใจกู มันบ้า บ้าพอๆ แล้วก็แต่ก่อนกูบ้าๆ บ้าพอกันเลย เหมือนกับไอ้เตียนทองมันบ้าครูแหละ แล้วบ้าจริงไอ้ทองบ้าครู ไหนบ้าครูมันพรือทอง อ๋อ กู มันบ้าแต่บ้าได้เหมือนกัน ลักรถเด็ก ไหนเล่ามันที่ลักรถเด็กมันพรือ คือวันนั้นกูเห็นครูขับรถผ่านแหละ คุณครูขับรถผ่านแหละ ถึงทีนี้รถนั้นลืมขึ้นสแตน อะไรสแตน ขาตั้งอะ เข้าใจบ้างอะ ถึงทีนี้กูก็ความสงสารครู กูลักรถเด็กแล้วหยิกตามไป กูว่า คุณครูครับ คุณครูครับ คุณครูหยุดก่อน ใช่ คุณครูลืมขึ้นสแตนครับ งอ พอขากลับ พอขากลับเลี้ยวหลบปลัดดังปึง ใช่ กูก็จะขึ้นที่กัน เอาลูกเอา ของมึงก็จะขึ้นเดี๋ยวหยิกตามเปื้อน พอเก้มาได้ตรงนั้นมาเกียบหน้าศาลากลาง เกียบหน้าศาลากลาง ปรากฏว่ารถน้ำมันหมด รถมันหมด รถน้ำมันหมด ทำพรือ ทำพรือแล้วทีนี้รุนแล้วกูรุน รุน รุนไปเรื่อยๆ มาพบสาวอัน สาวอันว่าพรือ สาวนั้นมาถึงทักกู เอาพี่ทองไปไหนกว่าพารถตาติดขึ้นดังพรืนเลย ติดเลย ติดดังพรืนเลย ติดดังไม้มัน กูไอ้ปอเรียกเสียงปี่เข้าไปในหัวใจตอนนั้นแหละ แล้วรถติดขึ้นดังปึง เก้ถึงบ้าน จอดถึงบ้านยังไม่ดับ จอดถึงบ้านยังไม่ดับ ไม่ดับ ไม่ดับ ไปถึงบ้านยังไม่ดับ ทำพรือให้ดับอะ เมียได้ล็อกคอออกมาทางหน้าต่าง ว่าพรือ ไม่ตายโหงทีไอ้เปรต ดับดังพรึงเลย น่าเอ็นดู และไอ้ชื่อไรแล้วก็ ไอ้แก้ว มันชื่ออะไรแล้วก็ ชื่อไอ้แกวด เฮ้ย แกวดนี่ต่อเดี๋ยวมึงจะไปไหนหลาวดิ ฮะ ก็อยู่ที่นี่ก็รำคาญใจกับจระเข้ เอาลูกว่ากูเก้ได้หลาว ก็เดินทางออกไปเรื่อยๆ ไปวัดวาอาราม ไปตรงนู้นตรงนี้ อ๋อ ทำไมอะ ทำไมคนมานั่งอยู่เต็ม โอ้ กูนั่งอยู่ตั้งนานแล้ว มึงนั่นแหละเพิ่งมา อ้าย กูเลยเจ็บหัวเปรต เจ็บหัวเลย เหลือ 5 นาทีแล้วลาวเลย อ้าว ไม่ทันได้ตึง ได้เร่งอกได้ดัดดวงกว่าป้า ไม่ได้เวลาเลยล่ะ เดี๋ยวจะเดินทางไปเรื่อยๆ ไปดูนู่นดูนี่ พวกนายจะตามไปไหม คร้านไป กูกับคนบ้า กูก็คร้านไป กูกว่าป้านะ เวลานาทีนี้กูต้องไปหาก๋วยเตี๋ยวกินสักก็ ไปหาก๋วยเตี๋ยวกินสักถ้วย แต่สั่งพิเศษ ให้มันใส่โคมอาบน้ำเด็ก ใส่โคมอาบน้ำเด็ก ใส่โคมอาบน้ำเด็ก ใส่ลูกชิ้นสัก 348 หน่วย ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวสัก 2 สอบ ใส่ถั่วงอกสัก 2 สอบ เร็ว ไอ้แม่เอ้ย เหนื่อยก้าว แต่ถึงพอได้พันนั้นแล้วกูเอามาตั้งไว้กลางโปก ตั้งไว้กลางโปก แต่กูโดดลงกินได้ดังบึ้ม เอาลูกเอาตกกูอะ อยากแบบ แม่เอ้ย ป่านนี้ได้เรียนสักหน่วย ได้ต้มพุงวัวมั่ง ได้บัง ได้ 30 กลีบ ได้ปอด ต้มเสร็จแล้วมาตั้งเรียงไว้เป็นแถว ตักข้าวมาแม่ชามหนึ่งเดี๋ยวมาวาง เนื้อหมูตักลงไป เนื้อวัวตักลงไป ต้มเป็ดตักลงไป เดี๋ยวกินได้บายใจ ความสุขจังนี้แปลกที่ตายโหงแล้ว สาดไม้หุงอยู่แหลงกับตาเรื่อง เรื่องกินแหลงกับตา โม่ดัง 17 ดังไม่กินข้าวที มึงแหลงกับตาเรื่องกิน และถูกแทงมั่งแหละ นี่เราคิดถูกหรือคิดผิด ที่เราแกล้งวิปริต แกล้งเป็นคนบ้า เพื่อที่จะศึกษาชุมชน เราจำได้นะคำพ่อสอน ไปไหนให้อ่อนน้อมถ่อมตน สิ่งใดควรสู้จงสู้ สิ่งใดไม่สมควรสู้ บางทีเราอาจจะเป็นวีรบุรุษ เราจะน้อมนำคำพ่อที่พ่อสอนไว้ก่อนเราจะจากมา ใส่เกล้า ใส่เกศา เราจะเดินตามประมุขแห่งเมืองไทย รัชกาลที่ 9 ที่ท่านทรงครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรม ปกครองอาณาประชาราษฎร์โดยความผาสุกร่มเย็นเรื่อยมา เออ มึงไปไหนมึงก็ไปดิ อย่าแหลงคนเดียวที กูรำคาญเด้ ไปได้แล้ว เพื่อนได้เล่นต่อเรา ว่าป้า แหลงมากมึง ออกศึกษาแล้วหาความรู้ ไปว่า ป้าอยากให้ใส่ใจกับมัน กูรำคาญ รำคาญ ใส่ใจกันหนาวแล้วป้าเอ้ย ออกศึกษาความรู้ดูทิวทัศน์ยังจำคำพ่อดำรัส แล้วไม่เหลือไหน ดูวิถีชุมชนผู้คนมากมายดีทั้งไร้ปะปน ทุกคนไป บ้างก็ทุกข์บ้างก็ยาก บ้างก็สมหวัง บ้างก็ดี บ้างก็เลว ทุกวิสัย ถึงตอนนี้ยังมีประสบแล้วพบนักไทยแล้วตั้งเอาไว้ดูครูเมฆ ผู้เป็นเอกหนังตะลุง ต่อจากต่อไปดูครูเมฆ ผู้เป็นเอกหนังตะลุง